เปรเปรนี่เปรจะไปไหนอะฮะเรามาคุยเรื่องเราให้รู้เรื่องก่อนเปรจะหย่ากับจอมจริงเหรอจอมไม่ยอมหรอกนะ
ปล่อย
เปรไปพูดอะไรหน่อยสิ เปรได้ยินไหมว่าจอมจะไม่ยอมหย่ากับเปรอะ
จะหย่าไม่หย่ามันเป็นการตัดสินใจของเปลคนอื่นไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวได้ไงอะเปเราเป็นผัวเมียกันนะบ้านเราก็อยู่หลังเดียวกันน่ะ
งั้นเริ่มจากการขายบ้านก่อนเลยเป็นไงคะ
จอมไม่ขาย นี่ก็บ้านจอมเหมือนกันน่ะ
มันจะเป็นบ้านจอมก็ต่อเมื่อจอมจ่ายเงินดาวทั้งหมดคืนให้เปล รวมถึงค่างวดที่เปลช่วยผ่อนด้วย จอมมีไหมล่ะคะ
ไปเล่นใหญ่ไปหรือเปล่าฮะ เราแต่งงานกันมาเป็นปีๆจู่ๆจะมาขู่ขายบ้านจะมาขู่ฟ้องหย่า จอมไม่ยอมหรอกนะ
ไม่ยอมก็ไปฟ้องเอาค่ะหลักการมันก็มีแค่นั้นใช่ไหมคะ